พูดอย่างนี้เลยว่า มันไม่ใช่น้ำมัน หนูพูดตรงนี้ พูดตรงๆเลยว่ามันไม่ใช่น้ำมัน มันคือน้ำเปล่า
ย้อนกลับมา
พูดอย่างนี้เลยว่า มันไม่ใช่น้ำมัน หนูพูดตรงนี้ พูดตรงๆเลยว่ามันไม่ใช่น้ำมัน มันคือน้ำเปล่า
มึงอยู่ที่นี่แล้วมึงได้อะไรพ่อมึงเหรอมึงอยู่ประเทศไทยแล้วมึงบอกว่ามึงได้อะไร ทำไมมึงไม่คิดไอ้สัตว์มึงไม่คิดไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายมึงไม่คิดอะไรเลยจะตบแม่งไอ้เหี้ยมึงคิดแต่ว่า เมื่อมึงเกิดมาในแผ่น
ไอ้พวกสามกีบนี่มันแถเก่งนะ แอดมินอยากจะเอาตีนยัดปากสามกีบเรียงตัวว่ะได้ไหม ขอตีนยัดปากสามกีบเรียงตัวหน่อยได้ไหม นะ ฮะ ทำไมมึงแถเก่งจังวะเดี๋ยวจะเอาตีนยัดปากสามกีบแล้วก็แถกับถนนนะ พวกมึงนี่แถไปได้เรื่อยๆนะ ครับ บอกว่า ช้างเจ้าล้มเจ้ามึงก็แถอีกบอกไม่ได้ช้างไม่ได้ล้มแค่ปฏิรูปนี่ นะ อยากจะเอาตีนยัดปากไอ้พวกสามกีบจังวะ แถปิ้นป้อนไปเรื่อยนะครับ นี่ฮะ ล่าสุดนี่หน้ามึนถึงขนาดบอกเอาน้ำไปลดที่เห็นนั่นน่ะเอาน้ำไปลด น้ำมันแพงจะตายใครจะเอามาลด นะถ้าเผาจริงทำไมตำรวจไม่จับแต่ที่แรกนี่แฟนไอ้แก๊ปไอ้ไม่ใช่แฟนไอ้แพนด้าบอก นี่ นะ น้ำบ้านพ่อมึงสิ <laughs> พวกมึงนี่แถเก่งจริงๆส่วนไอ้สามกีบก็เชื่อว่าเป็นน้ำจริงๆมีการแบบแห่ด้วยนะแห่มาบอกว่าอ้าวสลิมต้องมาขอโทษแล้วตำรวจต้องมาขอโทษแล้วอ้าว เนี่ยคลิปก็มี นะคลิปก็มียืนยันเลย นะ น้ำบ้าน้ำบ้านแม่มึงสิน้ำบ้านพ่อมึงใส่ปุ๊บฟูใส่ปุ๊บฟูอย่างเงี้ย นะน้ำแดงๆอ่ะนะน้ำแดงๆอ่ะนะ สงสัยจะเป็นน้ำแดงมั้ง นะเดี๋ยวไอ้มินเอาไปราดไอ้พวกมึงนั่งไหมไปกอกปากมึงได้ไหมไอ้พวกสามกีบ ฮะ ไอ้มินขอเอาน้ำไอ้เนี้ยไปกอกปากมึงแล้ว จุดไฟหน่อยได้ไหม ฮะ หน้ามึนแถมยังแถ แถมยังหน้าด้านแถมยังเชื่อ fake news อีกโอ้จะบ้าตายกับพวกมึงจริงนะ ฮะ อยากจะเอาตีนไปล้วงสมองมึงออกมาดูนะแล้วก็มาเขี่ยๆดูว่าในสมองพวกมึงเนี่ยนะ มีรอยหยักอยู่กี่อันถามเนี่ยมีสามรอยหยักใช่ไหม สมองพวกมึงนี่มีแค่3รอยหยักใช่ไหม ฮะ แถมาได้หน้าด้านๆบอกน้ำเปล่า <laughs> แล้วลองคิดดูสภาพถ้าตำรวจ จับไอ้คนนั้นนะตอนนั้นนะณเวลานั้นนะที่อยู่ในม็อบคิดว่าตำรวจจะโดนตีนไหมล่ะ ใครจะไปกล้ายุ่งกับพวกมึง นะ มีโอ้โห ก็ลองตำรวจจับดูสิโดนกระทืบตายตรงนั้นนะ ฮะ คนก่อนน่ะที่มึงไปสาธารณสุขอ่ะ ที่มึงไปกระทืบเขาว่าซี่โครงหักอ่ะ พวกมึงยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหมวะ ฮะ ถามหน่อย พวกมึงยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม พวกมึงยังหลงเหลืออยู่ไหมความเป็นมนุษย์อ่ะ หรือกลายพันธุ์เป็นควายสามกีบไปแล้ว ฮะ อาการสาหัสเลยนะคนนั้นน่ะ โอ้โห นะครับ และที่บอกว่าอะไรนะ จับไปก็ ปล่อยอีกนะไม่ต้องกลัวหรอกครับเดี๋ยวก็เหมือนไอ้เอมมี่แหละนะ ปล่อยสักพักแหละเดี๋ยวก็ต้องเหมือนไอ้เอมมี่ ไอ้เอมมี่มันก็เผาเดี๋ยวมันก็ติดคุกอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็ไปอยู่ในคุก นะ ตอนนี้ไอ้เอมมี่ก็หายซ่าแล้วนี่ไม่มาม็อบแล้วนี่ ไม่รู้หนีไปหรือยัง นะ หายซ่ากันหมดแล้วไอ้ ตัวเผาทั้งหลายอ่ะ นะครับก็ปล่อยให้ไอ้พวกโง่ๆนะสามกี่มา แทนนะฮะ โง่ๆตัวหลังๆเนี่ยนะครับไอ้พวกแกนตามตัวประกอบทั้งหลายอ่ะนะ นะ อยากโง่ก็โง่ไปเถอะฮะนะเชิญโง่ไปเถอะฮะนะ สุดท้ายก็นั่งเป็นหงอยเป็นหมาอยู่ที่บ้านน่ะนะแล้วก็ไม่มีใครมาช่วย นะครับ ก็ดูไว้ฮะดูไว้นะ น้ำเปล่าบ้านน้ำเปล่าพ่อสินะฮะ แถไม่ได้ยังไงบอกน้ำเปล่าโอ้